ฝากทุกท่านเป็นกำลังใจกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับอยู่ผมตูมตามนะครับกับ channel รีวิวพระนะครับอ่ะนะฮะเดินทางมาถึงผมแล้วนะครับ มีแค่รังเดียวเท่านั้นนะครับ ตอนนี้ยอดจองเหลือประมาณแค่ น่าจะประมาณ 20 กว่าๆลุ้นนะครับ นี่คือพระปิดตาจินดามณีรุ่นแรกนะครับ หรือรุ่นหนึ่งเห็นไหมฮะ ชัดเจน รุ่นหนึ่งหลวงพ่อครูบาโชคชัย ชยวุฑโฒ วัดเชตวนาราม หรือวัดน้ำดิบตำบลหนองปลิงอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรครับ นี่คือสุดยอดพระเกจิอาจารย์หนุ่มนักพัฒนา นะครับ เราต้องบอกว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยนะพระเกจิอาจารย์หนุ่มที่วัตถุมงคลของท่านนะครับ มีชื่อเสียงโด่งดังก็มีมากมายหลายท่าน นะครับ เช่น พระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบง พระอาจารย์อดิเรกวัดหนองทราย พระอาจารย์แควัดป่าธรรมานุสรณ์ นะครับ ครูบาเลียชาติวัดแสงแก้วโพธิญาณนะครับ หลวงพ่อสุริยันวัดป่าวังน้ำเย็นนะครับล้วนแล้วแต่เป็น พระเกจิอาจารย์หนุ่มนะที่วัตถุมงคลของท่านนะฮะได้รับความนิยมมีมูลค่าหลักหมื่นหลักแสนบาทนะครับ ในยุคสมัยก่อน ก็มีพระเกจิอาจารย์ที่นะครับออกวัตถุมงคลตั้งแต่ยังเป็นหนุ่มเช่นกัน นะครับ อาทิเช่นนะครับหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ นะครับ ท่านออกเหรียญรุ่นแรกปีพศ 2512 ตอนนั้นหลวงพ่อคูณท่านมีอายุเพียงแค่ 46 ปีเท่านั้นนะครับ สมัยก่อนออกมาก็คนไม่ได้สนใจอะไร นะปัจจุบันเป็นยังไงฮะ ปัจจุบันเป็นอย่างไร ราคาหลักล้านบาท นั่นคือเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อคูณ นะครับ หลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐินก็เช่นกันนะครับ หลวงพ่อเพี้ยนนะก็ออกเหรียญรุ่นแรกปีพศ 2519 นะฮะตอนนั้นท่านก็มีอายุเพียงแค่ 40 ปีครับนะปัจจุบันราคาวัตถุมงคลของท่านก็หลักแสนบาทนะครับ เหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้รุ่นแรกปีพศ 2497 นะครับ ออกตอนหลวงปู่ทิมท่านอายุ 42 ปีนะครับ ในยุคนั้นก็ไม่ได้โด่งดังอะไรนะครับ ในยุคปัจจุบัน ถ้าสวยแชมป์นะก็ต้องว่ากันที่หลักล้านบาทนะครับ และนี่คือวัตถุมงคลยุคแรกนะท่านจะเก็บยุคหลังหรือยุคแรกนะท่านพิจารณาเอานะผมไม่สามารถไปบอกกล่าวท่านได้ว่าท่านจะเก็บวัตถุมงคลในยุคแรก ในช่วงที่พระเกจิอาจารย์ท่าน ยังหนุ่มยังแน่นนะยังมีโอกาสสร้างบารมีต่อไป หรือท่านจะเก็บวัตถุมงคลในยุคหลังที่พระเกจิอาจารย์ท่าน นะอายุมากแล้วนะแล้วแต่ท่านนะท่านก็ลองพิจารณาดูว่า นะครับนะอ่ะโอเคนะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงรายการลุ้นเนื้อนะครับตอนนี้เหลือประมาณ30ลุ้นสุดท้ายโดยประมาณนะ20หน่อยๆนะครับสร้างแค่50ลังหรือ 5,000 องค์เท่านั้นอันนี้เป็นรายการ แจกทานนะครับ แจกทานเดี๋ยวขออนุญาตแกะให้ชมนะครับ เป็นรุ่นหนึ่งนะรุ่นแรกชัดเจนนะ หน้ากล่องเขียนไว้ชัดเจนนะครับนี่คือรุ่นแรกหรือรุ่นหนึ่งนะครับชัดเจนนะนี่โอ้โห ผมเชื่อว่าวันนี้ลง YouTube ไปนะเหลือประมาณ 27-28 องค์นะฮะ ลง YouTube ไปวันนี้ผมว่าหมดแน่นอนนะทุกท่านเชื่อผมไหม นี่เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดไฟนิดนึงนะนี่นะครับ นี่คือแจกทานนะครับ ทุกท่านลองดู สวยงามขนาดไหนนี่คือแจกทานนะครับดู โอ้ย หลังยันเนี่ยเป็นยันที่หลวงพ่อท่านเมตตาเขียนขึ้นมาให้นะครับนะ องค์นี้ เลข159นะครับ159นะ นี่ เลขสวยเลย159นะองค์นี้ แจกทานมีองค์เดียวนะเปิดให้ที่200 บาท นะท่านใดสนใจแจ้งมานะครับแจกทานมีองค์เดียวเท่านั้นนะครับให้200 บาทครับ นี่ เนื้อเหมือนเนื้อจินดามณีนะครับนะ ปิดตาจินดามณีก็ต้องเป็นเนื้อจินดามณีแหละครับรายการแจกนะ สวยมากนะครับอ่ะโอเค นะครับเดี๋ยวขออนุญาตเก็บเข้ากล่องไว้ให้กับผู้มากบารมี นะเปิดที่200 บาทสำหรับท่านไหนที่ งบน้อยก็สามารถเช่าหาบูชาได้ตอนนี้ยอดจองเหลือประมาณ20กว่ารุ่นนะครับอ่ะรายการรุ่นเนื้อเดี๋ยวขออนุญาตตัดลังให้ชมกันนะครับ มีรายการการันตีมากมายในลังครับการันตีตะกรุดทองคำหน้ากากทองคำ นะครับรายการ พิเศษต่างๆมากมาย หลายรายการนะที่การันตีอยู่ในลังนี้ ขออนุญาตเปิดลังให้ชมนะครับ เปิดขึ้นมาด้านในก็จะมี นี่นะฮะใบรายการนะครับนี่ ลังลุ้นพรีเมียมพิเศษสร้าง50ลังนะครับได้ลุ้นด้านหลังมีแมลงภู่คำด้วยนะฮะ ด้านหลังแมลงภู่คำสวยมากที่ผมโพสต์ลงไป นะใครเปิดเจอนี่เอามาออกต่อผมนะ สวยมากนะครับนี่ มีลุ้นเนื้อหลายรายการนะครับแล้วก็มีแถมยกลังด้วยในลังนะฮะก็จะมี1 2 3 4มี4องค์นะฮะแถมยกลังนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ขออนุญาตเช็ครายการแถมยกลังนะครับ เอานะครับในลังมีกำไรข้อมือ นะมีเลสข้อมือด้วยนะครับเป็นเลสข้อมือ แมลงภู่คำนะฮะนี่นะ เลสข้อมือแมลงภู่คำนะเนี่ย สวยมากนะครับ อันนี้น่าจะเป็นแถมยกลังนะครับ เดี๋ยวผมดูสักครู่นะครับ ว่ามีรายการไหนบ้างเขาจะแยกกล่องมานะครับสำหรับแถมยกลังนะ อันนี้ก็น่าจะเป็นแถมยกลังนะครับ นี่กล่องจะไม่เหมือนกันนะ กล่องรายการรุ่นนี้จะเป็นสีขาวนะครับ กล่องแถมยกลังก็จะเป็น นะ สีขาวๆอย่างนี้กล่องรายการรุ่นก็จะเป็นสีแดงนะซะส่วนใหญ่นะครับ อันนี้เดี๋ยวให้ดู เลสข้อมือก่อนนะเป็นเลสแมลงภู่คำนะเผื่อมีท่านไหนสนใจ สำหรับ คุณสุภาพบุรุษก็ดีนะคุณสุภาพสตรีก็ใส่ได้เช่นกัน นะครับนี่ เดี๋ยวผมดูให้ว่ามีเลขหรือไม่นะครับ stainless steel นะครับสำหรับคนที่ นี่นะฮะ สวยเลยนะครับ สวยเลยครับเนี่ยเห็นไหม สามารถสวมมือได้นะฮะเนี่ยขออนุญาตเดี๋ยวสวมให้ดู นะครับสวมมือได้เลยนะครับ นี่นะครับ สามารถสวมมือเป็นเหมือนนาฬิกาได้เลยนะ ใส่ง่ายนะครับพกพาได้นะครับเป็นเครื่องราง จากวัดหลวงพ่อโชคชัยนะครับวัดน้ำดิบ นี่นะฮะ เส้นนี้ก็เปิดเอาไว้ที่350 บาทนะท่านไหนจะรับก็แจ้งเข้ามานะสำหรับ รายการนี้ขออนุญาต เก็บไว้ก่อนนะครับ ต่อไปนะครับกล่องใสๆนี้นะครับมาดูกัน มาดูกล่องใสเริ่มจากองค์แรกก่อนเป็นหนักๆอันนี้น่าจะเป็นโลหะนะผมว่านั่นไงนะ เป็นโลหะจริงๆด้วยครับ นะ เป็นโลหะจริงด้วยครับ ไม่รู้ว่าเป็นเนื้ออะไรครับน่าจะเป็นตะกั่วครับ อุ้ยอันนี้องค์ครูครับทุกท่านเห็นไหม องค์ครูครับ ต่อโค้ดเทพมหาฤกษ์นะรายการนำฤกษ์มีจีวรหลวงพ่อ แล้วก็มีเกศาด้วย นะเลข789โอ้โหสุดไหมฮะดู เลข789เป็นเนื้อตะกั่วนะผมดูแล้ว ไม่แน่ใจว่าเป็นหน้ากากอะไรนะครับแต่ลงยาแดงนะเป็นตะกั่วนำฤกษ์นะครับ ลงยาแดงสวยๆแบบนี้ น่าจะเป็นหน้ากากทองทิพย์นะเพราะว่าถ้าทองคำ จะอร่ามกว่านี้นะคิดว่าน่าจะเป็นหน้ากากทองฝาบาท นะครับนะองค์นี้ก็เปิดที่500 บาทนะท่านไหนจะรับก็แจ้งเข้ามาเรียกว่าองค์ครูนะครับเลข789นะ องค์ครูนะเลข789เปิดให้ที่500 บาทนะท่านไหนจะรับก็แจ้งเข้ามานะสำหรับรายการนี้นะครับอุ้ยสวยมาก นะครับเดี๋ยวขออนุญาต เก็บไว้ให้กับผู้มากบารมีนะครับรายการนี้ สวยจริงนะเมื่อวานนี้เปิดองค์ครูของหลวงปู่ขานไปนะคนถามถึงเยอะมากเมื่อวานนะครับ อ่ะอีกองค์หนึ่งนะครับ มาดูองค์นี้เป็นเนื้ออะไรนะครับเปิดขึ้นมาเป็น วิเป็นนำเลิกครับทุกท่านครับเห็นนะ มีแป้งเจิมหลวงพ่อครับนี่นี่นี่ นี่นะ มีแป้งเจิมหลวงพ่อเป็นเนื้อนำเลิกครับ องค์นี้ต่อโค้ดปฐมฤกษ์อุ้ย อีพออีแม่ ต่อโค้ดปฐมฤกษ์เลข168ครับดูชัดไหมครับชัดไหมฮะ นี่168ครับรวยทางเดียวครับนะ โอ้ใครได้องค์นี้ไปนะไม่มีใครเอานี่ผมเก็บเลยนะนี่บ้านเลขที่ผมนะ <laughs> นะครับนี่เห็นไหมฮะ นำฤกษ์นะต่อโค้ดปฐมฤกษ์เลข168มีแป้งเจิมหลวงพ่อด้วยนะองค์นี้เปิดเอาไว้ที่500 บาทนะท่านไหนรับปิดมานะครับ องค์นำฤกษ์มีแป้งเจิมหลวงพ่อและเลข168ครับชัดๆสวยๆเห็นไหม168ชัดเจนองค์นี้เปิดที่500 บาทท่านไหนจะรับของ rare item ติดต่อมานะครับโอ้โหองค์นี้สุดจริงฮะ สวยมากนะครับต่อไปนะ เป็นรายการแถมยกลัง4องค์นะครับ4องค์นะ ก็จะมีรายการบอกด้านในนะครับนะเนื้อดำคลุกว่านยาพลอยเสกตะไบทองกำไรทองคู่สะดือก้อนน้ำทอง ตอกพิเศษนะครับนี่นะครับ องค์นี้เลข37นะครับนี่ องค์นี้เลข37นะครับนี่ สวยๆครับเลข37ครับ นี่นะครับ เป็นแถมยกลังนะครับ เลข37นะครับองค์นี้ ให้ที่300 บาทครับท่านได้รับปิดมาแถมยกลังนะครับ ให้300 บาทครับ นะครับ เอาราคาแบ่งปันทุกท่านไปครับ เอาไป300 บาทนะครับ ขออนุญาตเก็บไว้ให้กับผู้มากบารมีครับ องค์ต่อไปครับ องค์ต่อไปองค์นี้โอ้โหตะกรุดเงิน กี่ดอกครับเนี่ยเนื้อน้ำตาลเข้มว่านยาจินดามณีคลุก ว่านนะเป็นเนื้อจินดามณีนะครับกำไรเงินคู่ กนกไทยนะกำไรเงินก็มีหลายกนกตะกรุดเงิน10ดอก สะดือฝังเพชรตอกพิเศษด้วยโอ้โห ตะกรุดเงินถึง10ดอกนะทุกท่าน รายการนี้ rare item มากๆนะดูสิ สวยจริงไม่ติงนังครับดูฮะ นี่นะครับ ดูเลข18ด้วยครับตอกพิเศษเลข18แล้วเนื้อพระนี่ผมจะบอกว่าเนื้อพระสวยมากนะครับดู เลข18ครับตอกพิเศษด้วยฮะ สวยงามมากเลย รายการนี้ครับ ผมเปิดให้ที่400 บาทครับ ท่านไหนรับแจ้งมาเลยรายการนี้รับไปที่400 บาทครับผม สวยๆครับโอเค ขออนุญาตเก็บไว้ให้กับผู้มากบารมีนะครับ รายการนี้ ขออนุญาตเข้ากล่องไว้นะครับโอเคครับองค์ต่อไปครับ องค์ต่อไปนะครับ นี้เป็นเนื้อดำพุทธคุณนะครับ เนื้อดำพุทธคุณ คลุกผงว่านเรืองแสงเจ้าทรัพย์ตะกรุดทอง5ดอกตะกรุดเงิน5ดอกกำไรเงินทองสะดือก้อนน้ำทอง ด้านหลังฝังตะกรุดทองอีกต่างหากนะครับโอ้โห โอ้โหดูฮะองค์นี้ก็สุดจริงครับ เนี่ยเห็นไหม ตะกรุดทอง5ดอกตะกรุดเงินอีก5ดอกแล้วก็มีกำไรเงินกำไรทองด้านหลังก็มีตะกรุดทองอีก2ดอกเลข43ดูสิ สวยไหมทุกท่าน ดูฮะองค์นี้เปิดให้ที่400บาทเช่นกันองค์นี้ก็ออปชั่นสุดจริงครับ นี่ โอ้สวยมาก นะฮะ เป็นเรืองแสงนะครับเรืองแสงในยามค่ำคืนนะองค์นี้รับไปที่400บาทนะท่านไหนรับแจ้งมานะสำหรับรายการนี้เอาไปที่400บาทนะครับรายการแถมยกลังองค์นี้นะขออนุญาต เก็บไว้ให้กับผู้มากบารมีนะครับ เดี๋ยวผู้มากบารมีเขารู้ตัวเขาติดต่อมาเองนะครับ โอเคนะครับขออนุญาตเก็บเข้ากล่องไว้ นะครับองค์สุดท้ายสำหรับรายการแถมยกลังนะครับ แถมยกลังองค์สุดท้ายครับนี่ สุดท้ายนะครับเนื้อดำพุทธคุณ คุกว่านเรืองแสงเจ้าทรัพย์ตะกรุดทอง3ดอกตะกรุดเงิน3ดอกกำไรทองคู่มือทองฝังหัวนะหลังตะกรุด3กษัตริย์นะครับโอ้โห รายการนี้ สุดจริงครับ ดูฮะ อุ้ยดูหน้าพระสิ <laughs> นะครับเห็นนะ คือ แผ่นตะกรุดทองนี้ปิดไว้เลยนะแผ่นเบอเริ่มเลยนะครับดู แล้วก็เป็นเรืองแสงด้วยนะครับสวยมาก องค์นี้ก็รับไปที่400บาทพอนะด้านหลังเป็นตะกรุด3กษัตริย์ด้วยนะครับเลข46รวมได้10อุดมสมบูรณ์รายการนี้ นะฮะ รับไปที่400บาทพอองค์นี้ องค์นี้สวยจัดเลย องค์ครูจริงๆเลยองค์นี้นะครับ รับไปที่400บาทครับสวยมากนะครับ ท่านไหนจะรับแจ้งมานะครับรายการลุ้นเนื้อก็ยังมีนะครับลุ้นละ250บาทนะครับท่านไหนรับ1ลุ้น250บาท3ลุ้น700บาท5ลุ้น 1,000 บาทนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตทำการ คระเนื้อเลยนะครับ100ลุ้นอยู่ตรงหน้าทุกท่านนี้นะครับเหลือว่างอยู่ประมาณ27ลุ้นนะคิดว่าผมลง YouTube ไปวันนี้ นะครับวันนี้น่าจะหมดนะครับใครที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับเก็บวัตถุมงคลเก็บในยุคแรกนะยุคแรกของพระเกจิอาจารย์มีชัยไปกว่าครึ่งไม่ใช่ไปเก็บยุคหลังไม่ใช่ไปเก็บยุคสุดท้ายนะครับเราควรจะเก็บตั้งแต่ยุคแรกนะครับเป็นวัตถุมงคลยุคต้นนี่คือพระปิดตารุ่นหนึ่งหรือรุ่นแรกนะครับหลวงพ่อโชคชัยชยวุฒโธวัดน้ำดิบนะจังหวัดกำแพงเพชรสุดยอดพระเกจิอาจารย์หนุ่มผู้เรืองเวทวิทยาคมนะสายหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ นะครับ ลุ้นละ250 บาท3ลุ้น700 บาท5ลุ้น 1,000 บาทนะครับ ได้ลุ้นตะกรุดทองคำหน้ากากทองคำรายการเนื้อเรืองแสงรายการเนื้อสายลุ้งต่างๆมากมายหลายรายการนะครับอ่ะโอเค รักกันพร้อมปากพร้อมคอนะ ลำดับต่อไปนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับไปแปะหมายเลขลุ้น number 1 ถึง 100สักครู่เดี๋ยวครับผมได้ทำการแปะหมายเลขลุ้น number 1 ถึง 100เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านไหนที่เลือกเบอร์ไว้แล้ว ผมก็หยิบส่งให้นะครับตามเบอร์ที่ท่านเลือกนะครับส่วนท่านไหนที่ยังไม่ได้เลือกเบอร์ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับหยิบสุ่มส่งให้เลยนะครับเพื่อความรวดเร็วนะครับ ในการจัดส่งวัตถุมงคลนะวันนี้วันที่7กรกฎาคมครับส่งวันนี้นะขอเวลาไปรษณีย์ไทยทำงาน3วันนะครับ นะไม่เกินวันที่10กรกฎาคมนะครับทุกท่านน่าจะได้รับพัสดุกันอย่างพร้อมเพรียงนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตแกะลุ้นให้ท่านชมเป็นตัวอย่างประกอบการตัดสินใจสัก5ลุ้นแล้วกันนะเอาเบอร์อะไรดีนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเช็คก่อนว่า เบอร์ที่มีคนเลือกไว้มีเบอร์อะไรบ้างนะครับ เบอร์ที่มีคนเลือกไว้จะมีอยู่2เบอร์มีเบอร์62นะครับเดี๋ยวขออนุญาตคัดออกก่อนเนาะ เบอร์62นะนี่คือเบอร์62ครับมีคนเลือกแล้วนะฮะ แล้วก็เบอร์27ครับอ่ะ62กับ27อันนี้คือมีคนเลือกแล้วนะครับขออนุญาตแยกออกนะครับอ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตแกะ5ลุ้น5เบอร์นะขออนุญาตเลือกเบอร์แรกเลยอ่ะเบอร์ที่1นะครับนี่เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เบอร์ที่1นะครับ มาดูกันว่าจะเป็นเนื้ออะไรสวยขนาดไหนครับ มาดู กล่องแรกเปิดขึ้นมาครับ เป็น กำไรเงินคู่สะดือฝังพลอยเม็ดใหญ่หลังปิดทองครับโอ้โห รายการนี้ สวยจริงครับ ดูฮะ อุ้ยดูสิ ดูรายการนี้ครับทุกท่าน เลข46ต่อโค้ดชอช้างดาวกระจายครับ สวยมากเลยนะครับ ปิดตาจินดามณี วัดเชตวนารามน้ำดิบกำแพงเพชรนะครับนี่ หลวงพ่อโชคชัยชยวุฒโธนะครับ นี่เลยนะครับ อู้องค์นี้สวยมาก มีกำไรเงินคู่แล้วก็ฝังพลอยแดงครับ นะครับ เลข46รวมได้10อุดมสมบูรณ์ครับองค์นี้ มีกำไรเงินคู่อย่างนี้ครับ แล้วก็มีพลอยแดงอย่างนี้เลข46รวมได้10ด้านหลังปิดแผ่นทองอย่างนี้ นะครับเนื้อสีดำแบบนี้ เปิดที่300บาทครับท่านได้รับปิดมารายการนี้เอาไปที่300บาทครับโอเค นะครับขออนุญาตไปไว้นิดนึงนะครับ300บาทครับท่านไหนจะรับแจ้งมาครับ เดี๋ยวนี้ผมจะแกะตัวอย่างสวยๆให้ดูนะครับ ต่อไปนะครับขอเรียงกันเลยนะครับ5เบอร์นะเบอร์2นะครับมา ไม่ต้องเลือกเลยนะครับเบอร์2ครับต่อกันเลย เบอร์2ครับจะเป็นเนื้ออะไรครับเปิดขึ้นมาเป็นเนื้อสีขาวเป็นผงพุทธคุณครับ ตะกรุดทอง2ดอกเนื้อสีดำเมื่อกี้เป็นเนื้อผงใบลานนะครับ ตะกรุดทอง2ดอกคู่นาวโรยผงงาช้าง นี่นะครับ เป็นเนื้อผงพุทธคุณนะครับ นี่เนื้อสีขาว เนื้อผงพุทธคุณสวยๆเห็นไหม โรยผงงาช้างใครชอบสีสวยแบบนี้ เลข38ครับสวยมากนะองค์นี้ ตะกรุดทองคู่นะครับสวยมากเลยองค์นี้ เปิดให้ที่300บาทครับท่านได้รับองค์นี้300บาทครับ สวยมากนะครับโอเค ขออนุญาตผ่านนะครับ สวยๆเลยนะครับรายการนี้ ต่อไปครับเบอร์3นะครับ เบอร์3นะครับ เบอร์3เบอร์3นะครับเปิดขึ้นมาครับเป็นเนื้ออะไรครับรายการที่75ครับ เป็นองค์ขาวเหลืองมุกนะครับกำไร ทองคู่ตะกรุดทอง6ดอกนะครับ สะดือฝังเพชรมือณ หน้าทองคำนะ มือณหน้าทองคำ สะดือฝังเพชร นี่ โอ้ย เลข48ครับทุกท่านครับ48ครับ เป็นองค์ขาวมุกนะครับ กำไรก็เป็นกำไรทองนะ ตะกรุดทอง6ดอกครับ องค์นี้ขออนุญาตเปิดที่400บาทครับผมเลข48นี่ เลข48ขออนุญาตเปิดที่400บาทครับท่านไหนรับแจ้งมา สำหรับรายการนี้นะครับ ต่อไปนะครับองค์ที่4นะครับ ขออนุญาตเก็บไว้ให้กับผู้มากบารมีครับ เบอร์4นะครับนี่เลยเบอร์4นะครับ เบอร์4ต่อไปครับเปิดขึ้นมาอุ้ยอันนี้สวยครับ นี่นะครับโอ้ทองคำคู่ซะด้วย นี่ เนื้อน้ำมันว่านพญาไก่แดงผสมจีวรกำไรทองคู่จีวร ตะกรุดทอง10ดอกนะครับ ลุ้นพิเศษอ๋อเป็นลุ้นพิเศษ กำไรทองคำคู่นะครับ นี่นะครับ นี่สวยมาก นะครับ นี่นะฮะเนื้อว่านไก่แดงครับตะกรุดทองดูสิ สวยมากตะกรุดทองถึง10 ดอกครับ กำไรทองคู่อีกนะครับ วิเราเลข9ตัวเดียวทุกท่านดูสิ เห็นไหมฮะ ชัดไหมครับเลข9ตัวเดียวครับเดี๋ยวซูมให้ดูนี่ ชัดแจ๋วเลย นะครับแคปมาเลยครับท่านไหนจะเอาองค์นี้เลข9ตัวเดียวครับแคปมาสวยมากดู เนื้อครับดูเนื้อครับดู เนื้อพระซะก่อนดู โอ้โห ดูฮะ เลข9ตัวเดียวครับองค์นี้เนื้อว่านไก่แดงสวยมากองค์นี้ขออนุญาตเปิดที่400 บาทครับท่านไหนรับปิดมาเลข9ตัวเดียวครับ ดูฮะ ตะกรุดทอง10 ดอกกำไรทองคู่นะครับแล้วก็เลข9ตัวเดียวเนื้อว่านไก่แดงด้วยนะครับ ขออนุญาตเปิดที่400 บาทท่านไหนรับปิดมาองค์นี้400 บาทนะครับขออนุญาตเก็บไว้ให้กับผู้มากบารมีครับ ผู้สวยจริงนะฮะองค์นี้ ต่อไปองค์ที่5นะเป็นเบอร์5นะ นี่นะครับเบอร์5นะครับ เบอร์5นะครับ จะเป็นเนื้อสีอะไรครับ เปิดขึ้นมาครับเป็นเนื้อน้ำมันว่านเกสรโบราณครับนี่นะฮะ เนื้อผงน้ำมันครับนี่ ว่านเกสรโบราณกำไรเงินคู่ลายกนกไทยตะกรุดเงินรอบ10 ดอก อุตะกรุดเงิน10 ดอกด้วยครับหลังปิดแผ่นทองนะครับ ลุ้นกำไรทองคำคู่ครับ ออปชั่นสุดจริงๆครับ รายการนี้ สุดยอดออปชั่น นี่ฮะ อุ้ยเนื้อสวยมาก เป็นเนื้อผงน้ำมันนะครับเนื้อค่อนข้างฉ่ำนะครับดู เลข20ด้วยครับเนื้อฉ่ำมากนะมันวาวเห็นไหมฮะเนี่ย ดูความฉ่ำของเนื้อครับ ความฉ่ำความมันวาวของเนื้อพระเห็นไหมฮะ เนื้อน้ำมันนี่คือเขามีเสน่ห์ในตัวนะจะมีความฉ่ำเห็นไหมฮะ เนื้อค่อนข้างฉ่ำนะครับ ฉ่ำน้ำมันนะครับสวยมากนะ นี่คือเอกลักษณ์ของเนื้อน้ำมันนะครับ เนื้อผงน้ำมันสวยมากเห็นนะ เนี่ยแล้วเอกลักษณ์ของรุ่นนี้ก็คือกำไรทองคู่เป็นลายกระหนกเห็นไหมฮะ สวยมากเลยกำไรเงินขออภัยกำไรเงินคู่เป็นลายกระหนก แล้วก็ตะกรุดทองเนี่ยตอกมาถึง10 ดอกนะครับ ตะกรุดทองตะกรุดเงินขออภัยนะครับตะกรุดเงิน10 ดอกแล้วก็กำไรเงินคู่ก็เป็นลายกระหนกด้วยนะครับสวยมากนะครับ หลังก็ปิดแผ่นทองเลข20ครับองค์นี้เปิดที่400 บาทครับผม ท่านไหนจะรับองค์นี้แจ้งมานะเปิดที่400 บาทครับ โอเคครับนี่เห็นไหมฮะความสวยถึงใจแน่นอนนะครับ เปิดให้ดูแล้วนะครับ5องค์ราคาตามนี้เลย นะครับรายการลุ้นเนื้อก็จะเหลืออยู่ประมาณ20นะครับ20หน่อยๆนะไม่มั่นใจว่าเหลือเท่าไหร่นะยอด ประมาณ20กว่าๆนะครับท่านไหนจะรับกี่ลุ้นก็แจ้งเข้ามานะครับลุ้นละ250บาท3ลุ้น700บาท5ลุ้น 1,000 บาทเดี๋ยววันนี้ขออนุญาตลาไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ